านก็มีเลยนะพร้อมทานก็มี ประมาณหนึ่งพร้อมน้ำจิ้ม เอาไปแล้วก็ทานได้เลย เนี่ย
กุ้งดอง
ปูดองกุ้งดอง
ปูดอง100ค่ะ
100 บาทเลย
จ้า
ราคาถูกมากนะ
อันนั้น200ค่ะ1 โล
อันนี้1 โลนั้นครึ่งกิโล
จ้า ค่ะ ไหมคะ
นี่หอยหวาน กับแก้มนี่กับแก้ม โอ้โหเยอะเดินอีกสักพักหนึ่งฮะ เดี๋ยวพาไปดู นี่ก็เป็นปลารวมๆนะ หอยแครงก็มีนะหอยแครง โล200มีปลาสำลี
กั้งทอดกระเทียมจ้า
มีกั้งทอดกระเทียมด้วย พร้อมทานอาหารพร้อมทานก็มีนะ ซื้อไปแล้วก็ทานได้เลยถ้าไม่ต้องทำอยู่ นี่ปลาลิ้นหมา ปู มีกั้งทอดกระเทียม อาหารสดเยอะเลย เนี่ยเอาไปแกง50 บาท
ซื้อใครไว้คะซื้อเปล่า ซื้อใครไว้เหรอ ซื้อนับไว้บ้าง พี่เดินไปทางนู้นปะ อ่ะทางโน้น
โอ้โหนี่ปลาหมึก หมึกกระดองนะ ตัวใหญ่มากเลย
ทอดไฟอ่อนๆค่ะพี่
นี่ปลาหมึกหอม นี่
หอมค่ะผ่าที่ผ่าตาให้พร้อมเลยจ้ะ ซื้อแล้วทำให้นะคะ
มีบริการทำทุกร้านเลยนะ นี่หอยแครงนะ โล180 บาท ต้องมาช่วยอุดหนุนกันนะครับแม่ค้าเนี่ยเขาเอาของสดๆมาขายกันเนี่ยเราต้องมาช่วยอุดหนุนมาซื้อกันนะครับ50 บาทเองถาดละ
50 บาท
นี่หมึกสาย กุ้งตัวใหญ่มากเลยนะ
สวยเลยจ้า
กล้วย ปูเป็น มาเช้าๆนะตอนนี้เวลาประมาณ9โมง9 โมงนี่จะมีของเยอะและของเยอะมากเลยแล้วก็สดๆก็ขึ้นจากเรือประมงนะเรือประมงของชาวบ้านนะ เนี่ยกำลังเข้ามาแล้วนะ ปลากระพงทะเลนะนี่กระพงทะเลนะเนี่ย นี่กระพงทะเลนะไม่ใช่กระพงเลี้ยงนะเนี่ย
ของเจ้ากด300แล้วต้องก้อนเท่าไหร่ แต่ไม่ได้ร้อยประมาณ120ก็คือ 240
ปลากระเบน ปูม้านะ นี่กั้ง
ใส่ให้สดไปก็ได้
สดๆเลย เนี่ยก็ มีประมาณนี้ประมาณ300 เมตรได้เดินมา ก็จะมีอาหารทะเลสดๆนะ นี่ก็เป็นหอยนางรม แล้วก็สุดเนี่ย ฝั่งนี้ก็ เป็นชาวบ้านนะเอาเรือขึ้นมาเนี่ย ขึ้นมาสดๆเลย โอเค วันนี้มาชี้ช่องให้เลยนะครับตลาดสดอาหารทะเลหาดสวนสน จังหวัดระยองนะ ชาวบ้านเอาของสดๆมา ให้ได้ซื้อเรื่องหากัน ต้องมาอุดหนุนต้องมาอุดหนุน ฝากกดแชร์กด Subscribe ฝากกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ